ทรายมูลอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานี ประวัติการสร้างวัดโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิบูลสมาธิวัฒน์หรือหลวงพ่อรัตน์อุปติสโสนะครับเป็นองค์อัครธนูปถัมภกองค์แรกของวัดป่ากุดน้ำเที่ยงแห่งนี้ซึ่งหลวงพ่อเองมีดำริที่จะสร้างวัดเพื่อให้เป็นศาสนสถานให้กับลูกหลานให้กับญาติโยมตลอดคนพุทธศาสนิกชนทุกท่านได้ทำกิจกรรมในทางของงานพระศาสนาเช่นงานบวชงานมงคลต่างๆเป็นต้นนอกจากนั้นหลวงพ่อเองยังมีดำริในเรื่องของการขยายวัดการสร้างวัดเพิ่มขึ้นให้กับพระพุทธศาสนาขยายกิจการพระศาสนานั่นเองนอกจากนั้นพระเดชคุณหลวงพ่อยังเล็งเห็นอนาคตข้างหน้าในส่วนของงานกิจการพระศาสนาที่จะรองรับภารกิจของพระศาสนาสืบต่อจากนี้จึงได้มีดำริในการสร้างวัดป่ากุดน้ำเที่ยงขึ้นมาโดยสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นสระน้ำสถานที่แห่งนี้นั้นเป็นบ่อน้ำเก่าที่ญาติโยมตำบลทรายมูลของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งบ้านดอนคอนสายได้ใช้ประโยชน์ในการกินดื่มบริโภคสถานที่แห่งนั้นก็อยู่ลานพญาอนันตนาคราชศรีสุโธมุจลินทางด้านล่างนั่นเองนะครับซึ่งพระเดชคุณหลวงพ่อได้เล็งเห็นความสำคัญก็เลยใช้สถานที่สถานที่แห่งนี้เป็นการสร้างวัดและให้เกียรติสถานที่แห่งนี้โดยการตั้งชื่อตามสถานที่ว่าวัดป่ากุดน้ำเที่ยงนั่นเองก็หมายถึงว่า น้ำในบ่อน้ำในสระน้ำแห่งนี้นั้นมีความมั่นคงเที่ยงแท้แน่นอนถึงแม้ว่าจะผ่านการตักการดื่มการกินการใช้การบริโภคใดๆก็ตามแต่น้ำนั้นก็หาได้ลดลงไปไม่ซึ่งเปรียบเสมือนกับน้ำจิตน้ำใจของท่านทั้งหลาย ที่ท่านผู้รู้ได้บอกว่าน้ำบ่อน้ำคลองยังเป็นรองน้ำใจน้ำที่ไหนๆก็สู้น้ำใจไม่ได้คนจะดีก็เพราะมีน้ำใจส่วนคนจะร้ายก็เพราะน้ำใจไม่มีนั่นเองนะครับก็เจริญพรขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วมตั้งแต่วันแรกจนถึงวินาทีนี้นะครับจะเจริญพรขอบคุณไปทางบ้านเมืองในส่วนของกำนันตำบลทรายมูลผู้นำติดชุมชน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านของเราในส่วนของอสมอปปรตลอดจนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านนอกจากนั้นก็เจริญพรขอบคุณไปยังหน่วยงานอื่นที่ได้มาช่วยงานในวันนี้ นอกจากนั้นก็เจริญพรขอบคุณไปยังหน่วยงานอื่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของคุณ โยม วิชิตคุณโยมวิชิตวูวงนะครับวันนี้ท่านได้ให้เกียรติมาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์นะครับฝ่ายบ้านเมืองซึ่งท่านเป็นเจ้าของโรงงานกระดาษเอเชียเปเปอร์คิวจำกัดนะครับอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวันนี้ท่านเป็นเจ้าภาพรายใหญ่วันนี้ท่านเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธารายหลักสำหรับวัดป่ากุดน้ำเที่ยงแห่งนี้นะครับซึ่งก็ต้องเจริญพรขออนุโมทนาขอบคุณขอบคุณคุณโยมเป็นอย่างสูงยิ่งที่กรุณาและให้เกียรติมาในงานวันนี้นะครับนอกจากนั้นก็กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระคุณเจ้านะครับที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มาเจริญพระพุทธมนต์สวดชยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลของวัดป่ากุดน้ำเที่ยงจำนวนเก้ารูปเก้าท่านซึ่งมีรายนามดังต่อไปนี้หนึ่งพระครูโกศลปฐมกิจเจ้าวาดวัดปทุมมาลัยเจ้าคณะตำบลดอนจิกเขตสอง สองพระครูพิบูลโพธิกิจเจ้าวาดวัดโพตากอำเภอพิบูลมังสาหารสามพระครูโพธิสิริชินวงศ์เจ้าวาดวัดโพสีเหนือเจ้าคณะตำบลโพสี สี่พระครูวิสุทธิวโรภาสเจ้าวาดวัดศรีคุณเมืองเจ้าคณะตำบลระเวย ห้าพระอธิการวรพลเตชวโรเจ้าวาดวัดบัญชากบัญชากตำบลทรายมูล หกพระอธิการธีรพัฒน์เตชะพโลเจ้าวาดวัดศรีลาวิไลบ้านคำเงินตำบลทรายมูลเจ็ดพระอาจารย์คำพันธ์ธรรมปโร สปปลาว แปดพระอธิการขจรศักดิ์จัตตมโรที่พักสงฆ์ภูเงินบ้านนาชุมชนตำบลทรายมูลและเก้าพระครูบดีกาศิลปชัยปะโมทิโตวัดเทพสอนราม จังหวัดปทุมธานีนั่นเองนะครับซึ่งพระคุณเจ้าทั้งเก้ารูปเก้าท่านนั้นก็ได้โปรดเมตตามาเจริญพระพุทธมนต์สวดชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับพระอุโบสถหลังเต่าของวัดป่ากุดน้ำเที่ยงแห่งนี้นะครับดังที่ได้เรียนแจ้งประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติให้ทราบว่าพระอุโบสถหลังเต่านั้นเป็นพระอุโบสถที่มีความสำคัญ ต่อวัดป่ากุดน้ำเที่ยงเพราะว่าพระอุโบสถแห่งนี้นั้นโดยดำริของเจ้าอธิการพิสิทธิ์ประสุโตนั้น
นะครับกระผมครับนายกิติศักดิ์แสงพงศ์พร้อมด้วยท่านอาจารย์มหานะครับนะวันนี้ทำหน้าที่ ลำดับขั้นตอนในการประกอบพิ ทีนะครับบอกกล่าว นะครับบอกกล่าวพื้นที่เจ้าที่เจ้าทางนะครับพระภูมิเจ้าที่พระแม่ธรณีทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินสิบสี่ชั้นบาดาลยี่สิบชั้นพรหมนะครับตอนนี้ให้ท่านได้รับทราบนะครับนะว่า วัดป่ากุดน้ำเที่ยงนะครับประกอบพิธีนะครับ เทเสาเอกเสาโทนะครับของอุโบสถหลังเก่า ส่วน นะครับส่วนที่เป็นสติกเกอร์ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีแล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะครับ ผมกับเกือบเอาเกือบว่าท่าน ครับผมครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณใจเสียนะครับขอลงไปที่ศาลาด้านล่างครับขอบคุณมากครับ
ประชาสัมพันธ์นะครับกราบอาราธนานิมนต์พระคุณเจ้านะครับพระภิกษุทั้งเก้าวัดเก้าท่านนะครับที่ได้กราบอาราธนานิมนต์มาจากหอวัดต่างๆนะครับได้ขึ้นสู่ศาลาประชาประชาร่มเย็นเพื่อ รับ ฉลองศรัทธาญาติโยมในนั้นก็คือการถวาย ต้นผ้าป่านะครับตลอดจน ร่วมฉันถวายฉันภัตตาหารเพลกับญาติโยม และแขกผู้มีเกียรติที่ได้มีน้ำจิตน้ำใจมีกุศลศรัทธาที่จะร่วมถวายให้กับพระคุณเจ้า ในเวลานี้ด้วยนะครับตลอดจนพระผู้ติดตามนะครับได้กราบอาราธนานิมนต์นะครับคุณแม่แม่ชีด้วยนะครับคุณแม่แม่ชีของเราด้วยนะครับก็ขอเจริญพรนะครับได้ขึ้นสู่ศาลาประชาประชาร่มเย็นในเวลานี้ได้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาก็ค่อนข้างที่จะ ล่วงเลยเข้ามาแล้วพอสมควรนะครับเพื่อเป็นการจัดระเบียบความพร้อมนิดนึงนะครับสำหรับคณะพระสงฆ์ของเรานักบวชชายหญิงนะครับก็กราบอาราธนานิมนต์นะครับขอเจริญพรนะครับได้ขึ้นสู่ศาลาขึ้นสู่อาสน์ของศาลาประชาประชาร่มเย็นในเวลานี้ได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของห้องน้ำนะครับประชาสัมพันธ์ให้นะครับว่าในส่วนของห้องน้ำนะครับก็จะอยู่ทางด้านโรงครัวนะครับทางด้านเข้าหน้าวัดทางเข้านั่นเองนะครับสำหรับห้องน้ำนะครับในส่วนที่สองก็อยู่ข้าง กุฏิพระเดชคุณหลวงพ่อเจ้าวาดนั่นเองนะครับซึ่งตรงนั้นพระสงฆ์เราก็สามารถที่จะไปเข้าใช้บริการได้เลยนะครับในส่วนของญาติโยม ก็ใช้ข้างตรงโรงครัวได้เลยนะครับก็ ขอเจริญพรตรงนี้นะครับ ให้แจ้งให้ทราบโดยทั่วถึงกันนะครับ ซึ่งวันนี้วัดป่ากุดน้ำเที่ยงก็รู้สึกดีใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ในส่วนของกิจการของพระศาสนาก็คือการเทเสาโบสถ์